ใส่พริกแห้งโลละ 220 บาทนะครับ ถ้าเป็นพริกสดโลละ 120 นะครับ บ่าวนนท์ก็เลยเอาพริกแห้ง เพราะว่ามันเก็บได้หลายมื้อนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วย บ่าวนนท์ไปเก็บมา ไปฮอดปึ๊บ บักปากเขียวว่ามันอยู่หลังเวที บ่าวนนท์ก็ไปเก็บมา ใส่บักกอกบ้านๆ เฮา กัดเบิ่งจักหน่วยก่อนเนาะแม่ แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวอัน แม่หยังเกาะ คอนวอยสิฆ่า แดนเซอร์สิฆ่าคอข่อย เข้าเต็มถังไป น้องทัดกลับบ้านครับ น้องทัดสิกลับบ้านได้หลายมื้อแล้ว โทรไปหาว่าสิมา 28 อำเภอเมืองมหาสารคาม ตำบลแก่งเลิงจาน ว่าซั่น สิไปรัดอยู่พุ้น เมื่อคืนนี้นัดไอแทนนะครับ จังใดก็ต้องเป็นบ่าวนนท์อีกแล้ว เพราะว่ามื้ออื่นเดินทางไกล เนาขับรถไกลนะครับ ต้องเป็นบ่าวนนท์อีกแน่นอนเลย แม่จำนงครับ สวัสดีแม่อรไทยครับ แม่ภาวนานะครับ สวัสดีแม่วงศรีดาครับ กำลังนึ่งข้าวครับ อันนี้ อย่าใส่หลายมันเผ็ด เออ เอาอันนั้นมาปล่อยนำนะ อันแกงเห็ด
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
ต้มเห็ด แกงเห็ดให้หัวหน้าก่อน แล้วก็บ่าวนนท์ได้กินนะครับ ใส่น้ำใบยะนางลงไปครับ วิธีการแกงเห็ดของแม่บี คนสวยประจำครัวใจเกินร้อย ขวัญใจคอนวอย ใส่น้ำใบยะนางแล้วก็ใส่บักพริกนะครับ อันนี้มาใส่บัดนี้ เดี๋ยวมีหมอชิตอีหลีนี่ บ่าวนนท์สิบอกเด้อแม่ อีกโดนอยู่ดอกหนึ่ง บ่าวนนท์เดือนหน้าบ่ค่อยมีซอ ใจหายคือคิดฮอดซอเด้นะครับ ถ้าซออยู่มอซอหัวหน้าคือเก่า เลิกงานพอดีเลยค่ะ ได้ดูบ่าวนนท์ แม่สมภู วงศรีดา ใส่ทุกอย่างลงไป สวัสดีแม่สาวนีนะครับ จำแม่ๆ จำแม่นๆ เนาะ บ่าวนนท์มาก จำได้เบิดซุคน แม่ ลางเทื่อนี่ ยามมันต้องแนมเบิ่งคักๆ เด้ว่าผู้ใดแนม แนมแบบแนมจนเพิ่นอายพุ้นเด้ เพราะข้อยสายตาสั้น ใจดี ใจดี ตอนนี้ยังหนาว สวัสดีแม่มาลาดวงอินทร์ครับ พรุ่งนี้เจอกันปราจีนครับ วัดบูชาครับ คอยเจอเจ้าหรือเจ้าเจอคอยแม่ อันนี้เป็นเมนูของบอสบอยก่อนนะครับ บ่าวนนท์พร้อมตักให้หัวหน้า แล้วก็บ่าวนนท์กับทีมงานแม่ครัว แม่นจ้า โอ้ ขอบคุณแม่เด้อ แกงแล้ว แกงแล้ว เบิดทั้งแม่ครัวทั้งหัวหน้าบอย แซ่บหลาย แซ่บหลาย หนึ่งนี่ข่อยอยู่ข้างเตาเลย อุ่นๆ แม่ ถ้าหน้าหนาวนี่ข่อยจะมานั่งอยู่ทางนี้แหละนะครับ ปราจีนก็หนาว ปราจีนเล่นแถวไหนครับ วัดประทุมบูชา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เบิ่งฟรีสอดแจ้งลืมกับงานฌาปนกิจศพ น่าจะเป็นเมีย สจ. นะครับ น่าจะเป็นภรรยาของท่าน สจ. เพิ่นจ้างใจเกินร้อย มีนกหัสดีลิงค์ครั้งแรกของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งมื้ออื่น การงานสร้าง งานยิ่งใหญ่นะครับ งานยิ่งใหญ่อีหลีเลยนะครับ มื้ออื่นก็ หลังจากมื้ออื่นมีใจเกินร้อยแล้ว มื้อมีลิเกคณะใหญ่พร้อมนะครับ มื้อประชุมเพลิงนะครับ แต่มื้ออื่นนี่เป็นมื้อเคลื่อนศพนะครับ เพิ่นเอาใจเกินร้อยไปสมโภชนะครับ เห็ดขอนขาวจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ
กับบักงนงิ้ว
แซ่บบ่เนาะ แกงเห็ดลูกชาย บ่แซ่บให้ไปหาหมอแม่นะครับ แซ่บแท้ แซ่บแท้ เมืองเลยหนาวแท้ๆ แนว แม่จันดีนาทานปานใดสิมีไปอันทางหยังก็ทางเมืองเลย มันเดือดสุกแล้ว บัดนี้ก็ใส่ผักขากับผักอีตู่เนาะ บ้านเฮาเอิ้นนะครับ ก็สิแซ่บ อ๋อ ศรีมหาโพธิ์ มื้ออื่นอยู่ศรีมหาโพธิ์เด้อ มื้ออื่นข่อยก็สิไปแวะตลาดทางพุ้นละ ให้บอสก่อนนะครับ ตักแล้วเหลือจากบอสก็จะเป็นทางทีมแม่ครัวแซ่บนัวครัวแม่รัฐได้กินนะครับ ครับ เอานี่ บ่าวนนท์สิแกงหม้อใหญ่แล้วนะครับ บ่าวนนท์มื้อใดมาร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด รู้สึกว่าเดือนนี้มีอยู่มื้อหนึ่งนะครับ เอาไปเบิ่งในเพจครัวใจเกินร้อยเด้อครับ บ่าวนนท์ลงไว้เรียบร้อยแล้ว แม่เข้าไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้สมองข่อยอื้อเบิด บิลค่าน้ำมันไหนจะบิลค่าจ่ายตลาดนะครับ จักมีหยังแหน่ เรื่องเถื่อก็ลืมแหน่ ลืมลงบิลแหน่ จกเงินเจ้าของใส่แหน่ หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนว ลำลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดี เที่ยว